โคตรเท่ เท่มากเอาใส่ทั้งพุ่นนั่นว้าวกูจักทางใส่
เอาปิดหนาเราปิดหนา
ใส่ เอาดึงลง โอ้
อุ้ยรอเลย
หล่อมากเพลงไหนอยู่ปะ ว้าน่ะเอาแต่เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำยาปลานิลกันนะคะ วันนี้ทำหม้อใหญ่ๆกินกันหลายคนนะคะ
เป็นใบมะกรูดเราจะใส่กระชายลงไปด้วย ก็กินข้าวอยู่เอ้าทำไมหมาน้อยขี้อย่างนั้นอีปน เบียดบอกมันไปเมียนของหลูแม่ ใส่ขิงไปด้วยนะทุกคน มันไปเอาอันนั้นให้มันไปใส่ละ แม่ใส่ให้เอาผ้าลงไปใส่ละ โอ้นี่นะทุกคนได้แล้วนะเราก็จะเอาออก ไม่ต้องเอามาไว้ตรงนี้เราก็จะ เดี๋ยวเอา ขีบตรงไหนวะ พอแล้วขายแค่นั้นเดี๋ยวเพราะว่า
หลังจากต้มแล้วเราก็จะนำปลามาเกลี่ยเอาตั้งแต่เนื้อปลานะคะ ส่วนก้างไม่เอานะคะทุกคน
หน้าก็ได้ เอาไส้อะไรเนี่ย ก่อนนะคะเคี่ยวให้มันแบบแตกมัน เพราะเราจะใช้ความมันจากกะทิถ้าเราไม่เคี่ยวมันก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะแต่ว่า จริงๆมันเป็นอาหารเราก็ไม่ต้องเคี่ยวเยอะมันก็จะเป็นมันแต่ว่าแปลกนะถ้าเป็นกะทิกล่องขึ้นมันแล้วเนี่ยอันนี้กะทิเราซื้อแบบคั้นสดมานะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันกำลังจะขึ้นมันแล้วทุกคน
หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ให้กะทิแตกมันไปกับพริกแกงเลยหอมๆเลยจ้า พอผัดได้ที่แล้วเราก็จะเทน้ำต้มปลาต้ม ไก่ลงไปนะคะ ไปผสมเป็นน้ำนัวจ้า แล้วเราก็เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำกะทิมันแตกมันนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมจ้า เราก็จะไปดูรถแห่กันนะคะ เหมือนได้ยินเสียงรถแห่ผ่านหน้าบ้านค่ะทุกคน จริงๆด้วยนะคะ อันนี้เขาจะแห่พระนะคะ ทุกคน ปีนี้เลือกเอาวันที่ 12 เลยแห่ช่วงเช้าเลยนะคะ เป็นปู่ศรีแก้วนะคะ เป็นหลวงปู่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามานานมากเลยนะคะ ทุกคน เอ๊ะ แต่เราก็จะเห็นคุณแม่เสื้อลายดอกนะคะ ลายดอกชมพูนะคะ ทำไมเต้นอะไรอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคน <laughs> จริงๆแล้วแกเดินขาไม่ค่อยดีนะ พอมีรถแห่แกก็จะออกไปเต้นกับเขานะคะ แต่วันนี้เดือนนี้ปีนี้แกไปไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าขาแกไม่ค่อยดีนะคะ ก็เป็นประเพณีแห่พระนะคะ ทุกคน จะมีช่วงประมาณเทศกาลสงกรานต์นะคะ มีเกือบทุกหมู่บ้านเลย จริงๆแล้วเราก็ควรกลับไปดูหม้อน้ำยาของเราก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะมาตักปลาใส่นะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน จริงๆแล้วเนื้อปลานิลกับกระชายหอมแดงพริกที่เรานำลงไปต้มนะคะ ขิงข่าตะไคร้นะคะ เราจะนำมาปั่นรวมกันให้ละเอียดก่อนเข้ากันแล้วเราก็จะนำตับเครื่องในไก่มาใส่ด้วยนะคะ
คนก่อนนะคะ
อันนี้เราจะล้างแป้งมันก่อนนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ มันจะได้เปื่อยยุ่ยอร่อยมากเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็ ต้มไปให้เดือดสักพักหนึ่งเราก็จะมาใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ จริงๆเราจะใส่ลูกชิ้นปลาที่เป็นลูกกลมๆนะคะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะทุกคนเราก็เลยใช้เป็นแบบรักบี้แล้วเอามาหั่นสี่เอานะคะ เพราะว่าเราทำหม้อใหญ่นะคะ ทุกคนกินกันหลายคนค่ะ จริงๆเราก็ใส่เลือดไก่ลงไปด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาเราลืมกดอัดค่ะต้มไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ทุกคนแล้วจริงๆแล้วเราก็ปรุงแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ชูรสอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เป็นน้ำกะทิที่ใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้มันจะทำให้ความนัวมันเข้มข้นขึ้นมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ทุกคนต้นหอมนี่อยู่ที่เราจะหั่นนะคะ จะหั่นสั้นหั่นยาวนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะบางทีก็ใส่ทั้งต้นลงไปได้เลยจ้าวันนี้ถ่ายแบบไม่ได้เปิดเสียงนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาเปิดเพลงดังมากเลยค่ะ ทุกคนนักร้องก็ 3-4 คนเลยนะคะ บอกเลยว่าหม้อนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ กินกันประมาณเกือบ20 กว่าคนเลยนะคะ แต่ว่าไม่หมดค่ะทุกคนทำเสร็จแล้วเราก็จะไปเรียกเพื่อนๆมากินกันนะคะหม้อนี้เครื่องจุกๆเลยนะคะพี่สายบอกว่าถ้าทำขายนี่ขาดทุนแน่ๆ <laughs> จริงๆแล้วเราตั้งใจจะทำให้ครอบครัวเรากินนะคะ จะทำให้ญาติๆกินตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะกลับมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราก็เลยได้ทำงบก็ แบงค์เทาแบงค์หนึ่งเลยนะคะหม้อนี้แต่เราก็จะไปให้วิษณุชิมคนแรกเลยนะคะ เป็นจานแรกเลย วันนี้เราก็จะใส่ผักมีถั่วงอกมีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ กระหล่ำหั่นฝอยนะคะ นี่เราใส่ทั้งเลือดทั้งตีนไก่ทั้งลูกชิ้นเลยนะคะ จุกๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้วิษณุกันนะคะ ทุกคน